สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Server ของ KNCraZy นะคะ แล้วก็เปิดผ่านโคโลของน้องเต๊ะนะคะ ก็ขอบคุณน้องเขามากเลยนะฮะ อืม อันนี้คือจุด spawn
ออกทีวีหน่อยออกทีวีหน่อย
ไหน
ออกทีวีหน่อย
ใคร ผู้ใดนี่
ออกทีวีหน่อย
เจ้าคือผู้ใด
คนเว้ย
กรรม
โท
จุดนี้คือจุด spawn นะคะ แล้วก็จะมีฟรี item ให้นะ อืม มีแจก item ฟรีข้างล่างนี้ สามารถไป อ้าวกำแม่งปิด obsidian ขัง <laughs> ไอ้สัส
เล่นอะไรกันไว้ดอก
เล่นอะไรกันนี้ <coughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีของ item แจกทั้งหลายนะ ผู้ที่แบบว่ามาธรรมดานะคะ
อืม
อืม ไป
อ่ะขึ้น
เราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า ตรงนี้คืออะไรอะคุณ
ฮะ
เราสงสัยมานานแล้ว
ก็มันจะเป็น buff ไง
เอาไว้ทำอะไร
อ้าว buff ไว้เสริมสถานะไงเห็นป่ะลองกดตัว E ดูดิมันจะขึ้น speed เห็นป่ะล่ะ
E อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ เพื่อสิ่งอันใด
โอ้ง่ายอีกแล้ว
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ส่วนจุดนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ
ไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่จุดวาร์ปอะ ฝั่งนี้ ซ้าย
โอเคเอาเจอละ
ซ้ายเออ อันนี้จะเป็นจุดวาร์ปไปอีกที่หนึ่งเพื่อสร้างบ้านนะฮะ เราลองไปดูไหม เอื้อ วาร์ปมาแล้วนะฮะ อยู่ที่ไหนเนี่ย กามก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆให้น้องๆมาสร้างบ้านกันได้นะจ๊ะ ตัดมงตัดไม้นะฮะ โอเค ถ่ายแป๊บ
แม่งถามนั่นแหละห่านลากห่านจิก
<laughs> ไปเรากลับ
ปิดกระป๋อง
โอเค
เนี่ยไม่ต้องตัดเทียอะไรแหละลงไปอย่างเงี้ย
ก็ ก็ไม่ได้ตัดอะไร
เออสด
นี้เราจะมีโรงเรียนนะคะ โอ้โห มีโรงเรียนด้วย ใครอยากจะมาเรียนเดี๋ยวอาจารย์ KNCraZy สอนนะคะ ภาษาปากีสนะคะ
เอิมอาจารย์คนนี้เขาอ่านคำว่า default ว่า default นะฮะนะ
<laughs> ถ้าหนูๆมาเรียนที่นี่ก็จะได้ความรู้กลับไปเต็มๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนไออาร์มวางผิด
หรอ อืม สวยอยู่นะ แต่ว่าในโรงเรียนนี่โล่งมากนะ อย่าบอกว่ามันไม่มีอะไรเลย อันนี้เป็นอะไรวะ ร้านเค้กเหรอ
ไหนอ่าร้านเค้กเอ้ยไอ้เปล่าอันนี้ไอ้ตี้
เนี่ย เออ ถูกแล้วร้านเค้กมันมีเค้กขายเนี่ย
กามไอ้ตี้มันสร้างซ้ำกับไอ้บอสไงเลย
อ๋อ ใช่ มันมีร้านเค้กสองร้านนะ หนูๆจะ จะเลือกซื้อร้านไหนก็ได้
จะไปซื้อร้านอีบอสนะอีบอสแม่งเกรียน
<laughs> ส่วนนี้ร้านตาหนอตาหนูบอสเนี่ยฮะ เรามาดูภายในร้านกันดีกว่า
อีน้องบอส
<coughs> โอ้ ในร้านก็ประดับประดาไปด้วยดอกไม้สวยงามนะจ๊ะ ไหนว่าเค้กมันวะ
ไม่รู้ว่ามันเขียนคำว่าเค้กข้างหน้ากูบอกมันเป็นร้านเค้กอะ
<laughs> แล้วเค้กข้างในมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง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 
อ๋อ คือเอาได้เลยใช่ไหม หยิบได้เลยใช่ไหม
อยู่ในกล่องเออ
<laughs> กำไหนดูสิบานตะไทยโอเคเค้กไปกันต่อดีกว่าฮะ
เฮ้ย เธอห้ามกินนะเว้ยเธอเดี๋ยวนี้เธอยิ่งอ้วนๆอยู่ลดน้ำหนักมาก
กามลดแล้วส่วนตรงนู้นเป็นบ้านของบอสเราขี้เกียจไปดู ส่วนร้าน เค เอ็น นี่คือเป็นร้านร้านอะไรวะร้านอาหารนะ
ซึ่งคนสร้างไม่ได้สร้างเองนะครับโทษ
มีลานไอซ์สเก็ตให้เล่นด้วย ไปเราเข้าไปดูกันดีกว่า อันนี้เป็นบ้านที่ขวัญสร้างเองเลยนะไหนว่าร้านอาหารแม่งไม่มีอะไรเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> มีต้นไม้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
กูว่าทำอะไรหายไป
ไม่คืออันนั้นเป็นเซิร์ฟเก่าไง
อ๋อนี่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 ปารากุปักไว้อ่า
เออ กามร้านนี้เป็นร้านดูดบาลกุนะคะ อืมมีชั้นหนึ่งชั้นสอง มันไม่ได้มีอะไรเลยนะเนี่ยร้านเนี่ย
เฮ้ยสวยงามไงโถ
เออเพื่อความสวยงามไปเราบินแล้ว เออเราไปดูเซเว่นกันดีกว่านะตอนนี้เซเว่นก็ เออได้น้องชื่ออะไรนะ อะไรซีบีซีบีอะไรสักอย่างชิบิชิบิเออเขาเป็นคนสร้าง
ชื่อ เออ
ไอ้พวกกลไกพวกนี้นะก็คือ
ไม่ใช่เป็นคนปักป้ายดีกว่า
<coughs> เป็นคนออกป้ายใช่ก็คือถ้าเกิดใครจะเนี่ย คือยังไงดีวะฆ่าซอมบี้ก็จะได้เงินใช่ไหม
เออ
เออก็เอาเงินมาซื้อของพวกเนี้ยไปใช้กันอืม
เราว่าเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วละมั้ง
เออเขาก็รู้กันอยู่แล้วแล้วไปเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจ
เราคงจะใช้เป็น
มันก็แค่เป็นแค่ช็อป
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยมันข้างหลังมันจะมีทางขึ้นอยู่ใช่ป่ะตรงเนี้ยขึ้นไปเป็นลาน
จ้ะ
พี วี พี
<coughs> ใช่แล้วเป็นลาน พี วี พี ไว้ต่อสู้กัน
ที่อีบอสมันสร้างเอาไว้เพื่อ
แบบว่าแบบว่าถ้าเกิดแบบมีใครหมั่นไส้เฮียกูหมั่นไส้มึงว่ะมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าอะไรเงี้ยนะสามารถมาไฟกันบนนี้ได้ดูเป็นลาน พี วี พี มันนะคะผมแหม โอเคประมาณนี้นะ
อืม
ไปลง
อ่ะ
ส่วนบ้านเธอไม่ต้องดูแล้วเราเนาะ ดูไปแล้ว
บ้านกูสุดบ้านสุดหล่อ
บ้านสุดหล่อสร้างมีแมวแคทแล้วก็นี่เป็นคอนโดนะคะหูแม่งสวยนะเว้ย มองไกลๆโคตรสวยโอ้โหลสิแมป
บอกแล้ว
อ่าเป็นคอนโดนะคะ
Inspiration by กูเอง
<laughs> แต่ว่าคอนโดนี้ไม่สามารถอยู่ได้
เฮ้ยสวยเฉย
เอาไว้สวยงามนะคะ
รู้เปล่าสร้างมาสองวันนะเนี่ย
อือฮึ
แม่งวันแรกมือล้วน
ใช่ค่ะหลังๆมาเริ่มดีหน่อยมีเฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
ๆฮะ
นี่มันเอ่อดาดฟ้าบาลกุแล้วคะเนี่ย
เอาไว้เมาไง เอาไว้เมา
เมาเมาทีนี่ก็ตกตึกตายเลยนะ
ไม่หรอกถ้า
ขวัญขวัญอยากกระโดดตึกเล่นอ่ะโดดปะโดดปะ
เฮ้ยจิมมี่เฟดดี้หายไปไหนแล้ว
อะไรจิมมี่ หมาพวกเธอหายไปทั้งฝูงอ่ะ โดดแล้วนะคือจะจบคลิปแล้วนะ
เออโดดเลย
ตรงอื่นก็เหมือนเดิมนะโอเคโดดแล้วบายอ้า ไม่ตาย
ได้
<laughs> โอเคค่ะก็ เอ่อ ไอ พี เดี๋ยวเราจะให้ไว้หลังคลิปนะโอเคบุยบุยบุยสิ
คุย
โอเคบาย